อัน ทั้งห้าอันพญานาคก็จะเกิดขึ้นมาพระพุทธเจ้าก็ดีใจว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เลยนั่งสมาธิที่ฝั่ง ฝั่งทิศตะวันฝั่งทางเหนือเออฝั่งฝั่งทางใต้ แม่น้ำเนรัญชลาภาวนาอยู่ที่ใต้ต้นโพ แล้วก็สรงน้ำ สรงน้ำอาบน้ำให้สะอาดให้เย็นอกเย็นกายเย็นใจแล้วก็เดินเสด็จเดินข้าม แม่น้ำเนรัญชลา มีพระอินทร์พระพรหมเทวดาเป็นบริวาร มาเป่าหอยสังมากางร่มให้พระองค์ท่าน แล้วก็เสด็จไปถึงที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อยู่ที่ทางทิศเหนือ เออแล้วก็ไปเจอโสธิยพราหมณ์ เอาคาแปดกำมือมาถวายโสธิยพราหมณ์มาถวายแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงเอาคาแปดกำมือเนี่ยไปปูไว้ทางทิศตะวันตกแผ่นดินก็ยุบไปไปปูทิศตะวัน ทิศใต้ที่เหนือก็แผ่นดินยุบพอไปปูทิศตะวันออกบังเกิดเป็นรัตนบัลลังก์บัลลังก์แก้วสูงสิบแปดศอก เป็นแท่นแก้วบัลลังก์การ พระพุทธองค์ทรงเสด็จนั่งและอธิษฐานตราบใดเรายังไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณดูกไข้หักดูกอยากหักก็หักเนื้อเลือดจะเหือดเหี่ยหาย เหือดเหี่ยหายไป ก็ไม่ว่าเราสละชีวิต ถวาย เป็น เป็นสัมมาสัมโพธิญาณตราบเท่าเป็นพระพุทธเจ้า ตอนเย็น พญามารทั้งหลาย พญามารมีมือพันมือขี่ช้าง